สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 คำนามใช้เรียกตามชื่อ นักเรียนอ่านเรื่อง พระตำหนักดอยตุง พร้อมทั้งสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสี พระตำหนักดอยตุง ตั้งอยู่บนที่ราบเชิงเขา ในอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2530 เพื่อเป็นพระตำหนักที่ประทับทรงงานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการดูแลฟื้นฟูสภาพป่าดอยตุง และเป็นที่ประทับแทนการเสด็จแปรพระราชฐานไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ปัจจุบันพระตำหนักดอยตุงเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมไปเยี่ยมชมกันมาก โดยเฉพาะในฤดูหนาว คำที่เป็นตัวอักษรสีมีข้อแตกต่างกันดังนี้ 1. เชิงเขา พระตำหนัก สถานที่ นักท่องเที่ยว ฤดูหนาว คำเหล่านี้เป็นคำนามสามัญ 2. พระตำหนักดอยตุง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คำเหล่านี้เป็นคำนามวิสามัญ นักเรียนเรามาสู่ความรู้เรื่องคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียก คน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เช่น คำนามที่ใช้เรียกคนมี พ่อ แม่ ครู นักเรียน ชาวนา คำนามที่ใช้เรียกพืชมี ต้นไม้ ต้นหญ้า ผัก ผลไม้ เถาวัลย์ ไทร คำนามที่ใช้เรียกสัตว์มี เป็ด ไก่ ม้า ช้าง เสือ คำนามที่ใช้เรียกสิ่งของมี สมุด ดินสอ แก้วน้ำ กระเป๋า โคมไฟ คำนามที่ใช้เรียกสถานที่มี วัด บ้าน โรงเรียน โรงพยาบาล ต่อไป คำนามที่นักเรียนควรรู้จักมีสองชนิด คำนามสามัญ กับ คำนามวิสามัญ คำนามสามัญ คำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วๆไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่า หมายถึงสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียว เช่น นางอาย ทุเรียน ตำรวจ นักเรียนมาดูคำต่างๆ พัดลม หม้อข้าวหม้อแกงลิง สระว่ายน้ำ ต่อไปนักเรียนมาดูคำนามวิสามัญ คำนามที่ใช้เรียกชื่อของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งมีเพียงสิ่งเดียว เช่น เรือสุพรรณหงส์ คำต่อไป พระราชนิเวศมฤคทายวัน สุสานหอย ผาแต้ม ย่าหลี นักเรียนดูตัวอย่างคำนามสามัญ และ คำนามวิสามัญ แล้วอ่านประโยคพร้อมกัน คำนามสามัญ แคร่ พยาน ศิลปะ แมงกระพรุน ราษฎร พุดตาน ทะเลสาบ อนุสาวรีย์ สัญลักษณ์ เบญจรงค์ คำนามวิสามัญ โลก สัตหีบ นนทบุรี เกาะเกร็ด ศรีธนญชัย ดอยอินทนนท์ เพลงชาติไทย พระปฐมเจดีย์ หอสมุดแห่งชาติ ธนาคารออมสิน ประเทศไทย นักเรียนมาฝึกอ่านประโยคคำนามกัน 1. เครื่องเบญจรงค์เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์ไทย เบญจรงค์หมายถึงเครื่องถ้วยชามที่เขียนลวดลายด้วยสีทั้งห้าสี คือ ดำ แดง ขาว เขียว หรือคราม และเหลือง 2. พระมหากษัตริย์ไทยทรงห่วงใยราษฎรทั่วแผ่นดิน ราษฎรหมายถึงพลเมืองของประเทศ 3. พ่อทำแคร่ไว้ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ แคร่หมายถึงที่สำหรับนั่งหรือนอน โดยมากมีรูปสี่เหลี่ยม มักทำด้วยฟากหรือไม้ไผ่ซีกซีกถักติดกัน ไม่มีขา ยกไปได้ บางชนิดทำเสาเป็นเครื่องรองรับก็มี ต่อไปข้อ 4 ชาวอินคานับถือดอกทานตะวัน เพราะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพอาทิตย์ สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้น เพื่อให้ใช้หมายความแทนอีกสิ่งหนึ่ง 7. อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน อนุสาวรีย์หมายถึงสิ่งที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกถึงบุคคลหรือเหตุการณ์สำคัญ เรามาสรุปความรู้คำนามสามัญเป็นชื่อทั่วๆไป มีสิ่งนั้นมากกว่าหนึ่งคำนามวิสามัญเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นเฉพาะให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อเรียกชื่อจะเข้าใจว่าหมายถึงสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียวคำนามสามัญและคำนามวิสามัญสิ่งที่เหมือนกันก็คือใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และสิ่งทั่วไป นักเรียนเรามาทบทวนความรู้ที่เรียนกันมานะครับ มาทำแบบฝึกหัดกัน วันหยิบสมุดขึ้นมาเลยครับ วันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2564 วิชาภาษาไทย เรื่องคำนามใช้เรียกตามชื่อ คำสั่ง ระบายสีดาว หน้าคำนามชนิดเดียวกัน ข้อ 1 นาฬิกา วัดแจ้ง กรรมการ ข้อ 2 กระดังงา สุนทรภู่ ไดโนเสาร์ 3 รามเกียรติ์ ดวงอาทิตย์ ผักบุ้ง 4 ต้มยำกุ้ง เสาชิงช้า ประเทศไทย นักเรียนลงมือทำเลยครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ